เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันผมได้นำเอาสาระความรู้ในเรื่องของสัญญาซื้อขายมาพูดคุยกันต่อนะครับในคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่5นะครับซึ่งในเนื้อหาของคลิปนี้เป็นเรื่องของการจดทะเบียนสัญญาซื้อขายที่ดินเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสัญญาซื้อขายที่ดินเนี่ยจะต้องทำอย่างไรจึงจะถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สำหรับที่ดินเนี่ยเป็นอสังหาริมทรัพย์ชนิดหนึ่งนะครับการซื้อขายที่ดินจึงต้องทำตามรูปแบบที่กฎหมายกำหนดไว้โดยจะต้องทำเป็นหนังสือและจะต้องจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับอย่างไรก็ดีที่ดินเนี่ยที่มีเอกสารสิทธิ์อาจแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือ 1. ที่ดินที่มีโฉนดที่ดินที่ดินที่เจ้าของมีกรรมสิทธิ์ 2. ที่ดินที่มีหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือนส3นส3กก็คือที่ดินที่เจ้าของเนี่ยไม่มีกรรมสิทธิ์แต่มีสิทธิ์ครอบครอง ทั้งนี้การจดทะเบียนสัญญาซื้อขายที่ดินคู่สัญญาต้องดำเนินการที่สำนักงานที่ดินตามท้องที่ที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ในทางปฏิบัติการจดทะเบียนเพื่อการซื้อขายที่ดินต้องมีการวางแผนล่วงหน้าเพื่อให้คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้เตรียมตัวให้พร้อมก่อนเช่นการจัดเตรียมเอกสารสิทธิ์การติดต่อเจ้าหนี้ผู้รับจำนองที่ดินเพื่อให้ปลดจำนองที่ผูกพันที่ดินอยู่หรือตกลงกับผู้รับจำนองถึงการซื้อขายที่ดินว่าจะทำได้หรือไม่อย่างไรการจัดเตรียมเงินเพื่อชำระราคาที่ดิน ดังนั้นเนี่ยการตกลงซื้อขายที่ดินเกิดขึ้นก่อนและกว่าจะดำเนินการจดทะเบียนให้เรียบร้อยอาจล่าช้าไปอาจนานนับเดือนหรือหลายเดือนเพื่อให้คู่สัญญาเนี่ยมั่นใจว่าคู่สัญญาอีกฝ่ายจะไปดำเนินการจดทะเบียนให้เรียบร้อยตามที่ตกลงกันคู่สัญญาก็อาจตกลงทำสัญญาจะซื้อจะขายไว้ก่อนเช่นในวันที่1มกราคมเนี่ยนายกุ๊กไก่ตกลงขายที่ดินให้แก่นายไข่นุ้ยในราคา 200,000 บาทแต่นายไข่นุ้ยเนี่ยต้องรวบรวมเงินสดเพื่อชำระราคาที่ดินก่อนจึงตกลงว่าจะไปจดทะเบียนการซื้อขายที่สำนักงานที่ดินในวันที่1กุมภาพันธ์เช่นนี้เนี่ยข้อตกลงระหว่างนายกุ๊กไก่และนายไข่นุ้ยเป็นสัญญาเรียกว่าสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินนะครับ เพราะฉะนั้นในวันที่ตกลงซื้อขายที่ดินเนี่ยคู่สัญญาอาจยังไม่พร้อมจดทะเบียนจึงทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินเพื่อผูกพันกันไว้ก่อนนะครับเมื่อพร้อมจดทะเบียนเมื่อไหร่เนี่ยจึงไปทำสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดกับเจ้าหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ทั้งนี้เนี่ยสัญญาจะซื้อจะขายก็หมายถึงสัญญาซื้อขายที่ผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยตกลงกันทำสัญญาไว้ก่อนฉบับหนึ่งเพื่อจะไปทำสัญญาเสร็จเด็ดขาดอีกครั้งหนึ่งโดยกฎหมายกำหนดแบบของสัญญาจะซื้อจะขายอสังหาริมทรัพย์ว่าต้องมีหลักฐานการทำสัญญาตามที่กฎหมายกำหนดจึงจะใช้ฟ้องร้องบังคับคดีกันได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินต้องมีหลักฐานการทำสัญญาตามที่กฎหมายกำหนดจึงจะใช้ฟ้องร้องบังคับคดีกันได้นะครับและนอกจากนี้เนี่ยการจดทะเบียนการซื้อขายที่ดินคู่สัญญาต้องจัดเตรียมค่าใช้จ่ายเพื่อการจดทะเบียนไว้ด้วยนะครับได้แก่ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหักณที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรนะครับค่าธรรมเนียมการทำนิติกรรมในการโอนค่าอากรสแตมป์ชำระอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างอากรสแตมป์หรือธุรกิจเฉพาะภาษีธุรกิจเฉพาะหากถือครองน้อยกว่า5ปีนะครับและนี่ก็คือรูปแบบของสัญญาซื้อขายที่ดินนะครับที่จะต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของสัญญาซื้อขายเนี่ยมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะเรียนรู้กับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ